หน่อสดคือสิหายากนิดนึง ส่วนหลักเขาเจ้าก็ต้มมาแน่แล้วนะ มีอะไรกินบ้างนะ มีใครหิวไหม
โอ้ยปิด ปิดปิด
เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วจึงลงหม้อดูใส่นี่หมดก่อน ตอนสุดท้ายจึงมาเบิ่งหน่อว่าสิ โอเคเนาะมันนี่ก็ได้ที่แล้ว
ผักขะแยงของนาวใส่
แซ่บแน่นอน สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมในตอนนี้เนาะ ตอนนี้ตัวก็อยู่ที่ตลาดแห่งหนึ่งอยู่ที่ใกล้ๆแหละเนาะทุกคนเป็นตลาดที่ว่าอยู่ บ่ได้เปิดทุกมื้อนะทุกคนน่าจะเปิดอาทิตย์หนึ่งประมาณ3มื้ออย่างประมาณนี้ ตอนนี้ตัวก็มานำอูเนาะเพื่อสิมาซื้อของสิไปแต่งกินอยู่บ้าน ของพี่น้องอูมื้อนี้นี่เนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคนที่มาซื้อบ่ฮู้สิมาซื้อหยังแต่ว่า ได้ยินว่าเขาเจ้าอยากกินแกงนอว่าซั่นเด้อยากกินแกงนอลองซานเนาะ ก็สิหาซื้อพวกนี้แล้วไปกินมื้อนี้ เอาหยัง
ไปซอกซื้อนอนแล้วทุกคน
นะเห็นบ่แบบว่าเพิ่นอยากกินแกงนอเด้อู เด้
เราไปซอกข้างในก่อน
มีนอต้มเนาะแต่ว่านอสดนี่หากินที่กรุงเทพนี่ คือสิลำบากเนาะ นอสดคือสิหายากนิดนึง
อืม
ส่วนหลักเขาเจ้าก็ต้มมาแน่แล้วนะ มื้อนี้สิไป หาแนวกินพร้อมเพราะว่าตัวกินข้าวมื้อสวยบ่อยากอิ่มเนาะเพราะว่ากินแต่เส้นนะทุกคน
โอ้เนื้อ ตับงามขนาดเลย
ซีนงามๆเลยเนาะ ซีนทั้งบีมื้อนี้ หลายๆอย่างเลยแต่ว่า สิหาแนวไปกินซ้ำซาก่อนเนาะเพราะว่าหิวข้าวแฮงตอนนี้ เอาว่าไง
น้ำยานาง
โอ้มีน้ำยานางเส
อืม น้ำยานาง
บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยเขาเอิ้นน้ำหยังเนาะ ยานางกันติบ่เนาะ
ยานางคือกัน
โอ้เข้มข้นดีอยู่ก็
เออเอา
เอาอันนี้อันหนึ่ง เอาอีก
แล้วก็ เอาต้องเอาอ่ะ มีชะอมไหมคะ
ครบเซตเนาะเครื่องแกงนอ มานี่ก็ได้ โอ้ที่มาจัดเมนูคักๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แกงหน่อไม้
มาไทยยังแกงหน่อไม้เนาะ เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่า บ่ได้กินฝีมือตัวเองโดนละ <laughs> แล้วก็พี่น้องอูก็อ้ายเอื้อยอูก็อยากกินแกงหน่อแน่ ก็เลยว่าจัดไปมื้อนี้มาออกตลาดเนาะ เพื่อสิเอาไปเฮ็ดแกงหน่อกินแซ่บๆมื้อนี้ เอาหลายเด้ออู
ฮะ หลายรส พี่น้องค่อยมีแต่คนกินหลาย
แต่ว่านอนี่โอ้สิมีบ่นี่เนาะ
35ค่ะ ฝาเหลือง25ฝาแดง35ลูกสาวเกี่ยวเล่น
มันต่างกันยังไงกันเนี่ย
อ่า มันปรุงรสกับไม่ปรุงรสใช่ขีดละ20กี่ขีด
เอาจังได๋ก็เอาเลย
อ๋อตัวนี้ค่ะด้วย
โล100ครึ่งโล100
ตลาดนี้ก็บ่ได้ว่าสิใหญ่หลายเนาะทุกคนน้อยๆอ้อมแอ้มแถวนี้
แม่น ตังมาคุณประกัน ไม่มีตังค์
สิ่งที่ขาดบ่ได้กับแกงหน่อก็คือ <laughs> หน่อนะทุกคนเนาะ ยังบ่มีหน่อเด้อ แต่ว่าคันว่าบ่มีที่ดีก็คือสิได้เอาหน่อต้มมันติบ่
แม่นต้องได้
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา คือสิมีแต่หน่อต้มนั่นแหละเนาะอูเนาะ
แม่น
คือสิได้กินหน่อต้มนี่แหละทุกคนเด้ออยู่พี่เนาะบ่ได้กินหน่อสดดอก แต่ยังดีกว่าที่ยังดีที่ว่ามีดีกว่าบ่มีเนาะ หาแนวไปกินซอบๆลิ้นๆลองเบิ่ง เอาใหญ่ อันนี้เท่าไหร่ครับ
20เลยค่ะ กินได้เลยค่ะ
20
เอาสามถุงบ่
สามถุง
มี10 บาทบ่
บ่มีหรอกมีแต่ซ้ำนี่ละ
สามถุงค่ะ
โอเคเนาะได้นอแล้วได้
ค่ะ
อุปกรณ์ครบเซตเนาะ
ยังซื้อยังไปกินน้ำอีกบ่
ซื้ออันนี้ไปกิน เอาอันนี้ อันนี้ไม่อย่างวะ
ไม้ละ10เลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็10ให้อันนั้นนำเนาะ ให้ครีมกับอันนั้น อันนี้เหรอครับ
สแกนหน้านะเนี่ย
อันนี้อีก นี่กันนึงเนาะ อันนี้จานเท่าไหร่ครับ เอาปีกจานหนึ่งบ่
แล้วแต่เจ้าค่อยบ่กิน
อันนี้เหรอครับ เอาอันนี้ โอเคพอแล้ว ไปบัดนี้เราก็ได้อาหารหลายเติบแล้วเดี๋ยวสิไปเอาปลาหรือเอาปลาทอดเอาบ่อู
บ่
ถ้าจะกินปลาทอดเดี๋ยวอูปลาทอดแซ่บกว่านะ
เจ้ามักว่ะ
เฮ้ยเราเห็นเรามาเบิ่งปลาทอดดีก่อน ค่อยเห็นอยู่ใส่ว่าเมื่อกี้นี่ อยู่ทางนั้นวะ หรือว่าอยู่ทางนั้นพุ่น เบิ่งก่อนก็ว่าเห็นปลาทอดอยู่ เด้
เขามักกินปิ้งปลาหลายกว่านะเว้ย
หึ
เขามักกินปิ้งปลาหลายกว่า
แม่นซะบ่
เออ
เออ มีอะไรกินบ้างนะมีใครหิวไหม
โดยปิด ปิดปิด พอแล้วครับ
มีใครหิวไหมนะ <laughs> คำถามเห็นกล้องและขี้ย่านอายเนาะ <laughs> บอน้อยๆนะทุกคน ทุบก่อนทุบก่อน
แมน ทุบแกงนอกก่อนเออทุบนอกก่อน
เฮ็ดนอนี่เขาเฮ็ดสุกมาแล้วมันบ่
แมน
สุกมาเรียบร้อยแล้วนี่
มาทุบ
ทุบให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังอะเนาะ
แมนบ่อยากทุบก็ได้แล้วแต่แต่ว่า ทุบมันจะแซ่บกว่า
ทุบเอาน้ำมันจะเข้าไปไหนกว่า
แมน
สดไปมันสิกลมกำ
คุณก็อยากกินแกงหน่อใช่ไหม
ก็อยาก
<laughs> ว่าบ่ได้กินแกงหน่อโดนโดน
เนาะ
อืม
ก็แซ่บอยู่นอกเลย
คุณประกันหิวข้าวนะเนี่ย
หิวเว้ย หิวข้าวตอนนี้ นี่เนาะเอาสิใส่ เห็ดเฟืองน้ำเนาะเห็ดเฟืองเห็ดปวกอันนี้
เห็ดเฟือง
อ๋อมันเพิ่มยังไงแน่นี่
เพื่อให้แซ่บ
แซ่บยังไง มันต้องเพิ่มแบบเราต้องว่าโอ้เห็ดปวกมันที่ซอยให้แกงนอเฮามีรสหวานแล้วก็หอมเห็ดปวกขึ้นหน่อยนึง
เห็ดบวกอย่างเห็ดเฟือง
เห็ดเฟืองขึ้นหน่อยนึง ดมมันก็มีกลิ่นเอกลักษณ์ของมันเนาะเอามาใส่แกงนอนำกันมื้อนี้ นี่อันนี้เพิ่นกำลัง ตำข้าวเบื่อเนาะ ไปใส่กับบ่ลืมเนาะต้องมีเมนูแกงนอ
แกงนอก
โอเคเนาะ ก็ตำข้าวเบื่อเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้ก็ เจาะเลยเจาะถุงเลยเนาะ
เจาะเลย
จั่วจั่ว จั่วจั่วจั่ว ไหนว่าไม่กิน เอามาหลักฐานมาดูสิ โอ้
นี่
น้ำยานางเนาะ
แมน
คิดว่าอยู่ไทยเขาเจ้าบ่ค่อยกินเนาะเขาเจ้าก็มีกินอยู่ได้
มีแท้คนอีสานมาอยู่นี่บักหลาย
เนาะ
อืม คนอีสานคนลาว อืม
เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วจึงลงหม้อสูตรอู ใส่นี่เบิดก่อน แล้วสุดท้ายจึงมาเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจั่งใดอันนี้ก็ตามสเต็ปเนาะตามสไตล์ คือเครื่องปรุงเนี่ยเอาใส่โคกแล้วมาเลยจังได
นี่ใส่กัน
ยังบ่ทันใส่เด้อวะอ้าวซื้อปลาแดกตัวใหม่มาหยังคันที่ใส่อันนี้
ข่อยบ่ฮู้ ข่อยคิดว่าบ่มี
ซื้อมากล่องหนึงบักใหญ่
ข่อยคิดว่าบ่มีข้อยก็เลยซื้อ ใส่ลงไปโลดแซ่บ น้ำปลาร้า
น้ำปลาแดกนะครับผม
ก็ ใส่ผงชูรส
อ๋อทีดู
ใส่หน่อยเดียวนะ
บ่เป็นหยัง เอาใส่เอาเค้กใส่เลยบ่
เอาเฮ็ดใส่เลย
เอาเกลือบ่ใส่เลยบ่
ใส่หน่อยนึง
ใส่แล้วบ่
ยัง
โอ้พร้อมแล้วบัดนี้ทุกคนเด้ย อีกอันนะบ่โดนครับถ้าเราแบบใส่ไปโดนๆแล้วมันก็สิมีพวกน้ำเห็ดน้ำนอมหยังออกอีกมันก็สิพอดีเต็มเนาะตอนนี้ก็คือน้ำยานางอย่างเดียวก็พอละ
แมน
โอเคนี่แล้วเนาะ สูตรอูลองซานก็มีแต่ว่า ถ้าชิมกันว่ารสชาติสิเป็นจังได เอาเน่า
หลานน้องอูทุกคน ขี้ดื้อสุดยอดนอนนี่กลางคืนนี่ ต้องได้ก้ายต้องได้กอดหมู่เลย เอาดีบ่วะเอ้ยพอดีเลย
พอดีแล้วก็ปะแล้ว
เดี๋ยวทาเอ้ยกับอ้ายมาแล้วกินข้าวมาเนี่ย
<laughs> อ่ะเนาะ ถ้ากินข้าวถ้าจัดจาน ไข่ดู นี่เนาะทุกคน ยังเหลือใน ยังเหลือผักอีกเนาะ นี่ <coughs> น้ำก็จะเป็นประมาณนี้ เมือกเหนียวๆนิดนึงพอดีคักเนาะแล้วก็บัดซีแล้วแล้วก็มีแต่เอาผักนี่ใส่แล้วก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับ
แบบโอ้ยจะมาก่อน
แล้วก็พร้อมกินเนาะจังหน่อยแต่เปล่าอีกนิดนึงก่อนซ้ำสาเหตุมันสุกเนาะ โอเคเนาะวันนี้ก็ได้ที่ละ
เอาผักขะแยงผักเนาใส่
แซ่บแน่นอน มาใครอยู่กรุงเทพ มากินน้ำกันมากรุงเทพก็ต้องมีแกงนอเนาะ แกงนอปิ้งปลาตำบักหุ่งครบเซตมื้อนี้นี่นะ ของมันคู่กันอยู่แล้วเนาะ
ปิดฝาหม้อวางไว้จบแล้วแฟง
สุดยอดเนาะ <laughs> เป็นอย่างตัวอย่างต้องสะดุกหน่อยนึง
อยากนอน
หิว
ต้องลองซีมก่อน
อะไรหนู
ต้องลองซีมก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ
ไปดิ
มื้อนี้เพราะว่า
เค้กเดินดีๆลูก
มื้อนี้ก็ ต่างจากมื้ออื่นได้มื้อนี้กินอยู่กรุงเทพได้มื้อนี้
ลุงวัดลุงวัดพี่วัด
โอ้ยจะไปเรียกทำไม
เอ้าไปซื้อ
หวานเว้ย
ก็บอกเขาสักคำไม่มีคนอยู่
ทำไปใส่น้ำตาลไม่อย่างคือหวานปะ
ฮะ
ทำไมไปซื้อ
มันหวานอันนั้นหวาน
ออฟก็อยู่หน้าพี่ออฟอยู่หน้า
หวานอ่ะหวานเฮ็ดหวานนอเจ้า
โอ้
แล้วหวานปลาแดกวะ
เรื่องเงินเรื่องทอง
บ้านเฮ็ดด้วย
ใช่ปะ
มันไม่ได้เข้าปากเลย
แซ่บ
<laughs> บ่ได้มาแซ่บ แซ่บกว่า
หวานให้หวานเนาะทั้งหวานทั้งนัว
ถ้าข่อยว่ารสชาติหวานๆพอแซ่บบางคน
ค่อยว่ามันน่าจะ หวานน้ำปลาแดก ว่าใส่ปลาแดกตุกน่ะ
ข่อย ผัดมากไปรสชาติออกหวานๆกันนิดนึง
โอ้ยลูกมาทางนี้ดิกินเปล่า
กิน
ไอ้แป้ง
กิน
ปลาย่างมา
ก็ได้ดูกินอยู่ว่ะ
กับปลาไหม
ฮะ
แกงนอ
กินเป็นกินเป็นกินได้กินได้
ฝั่งใต้ บ่อยู่พุ่นเขาเจ้ากินดูบ่
บ่กินบ่มี
บ่มีว่ะ
มีหน่อไม้มี
มีแต่บ่เฮ็ดจังซี่กินบ่เป็น
แต่ว่าจะต้มกะทิ
อ๋อ
แกง
จะเป็น
เฮ้ย
ใส่กะทิ
หน่อไม้ต้มกะทิอร่อย
แกงหน่อไม้ใส่กับกะทิ
ใช่
โอ้โหต้องได้ซีมละมื้อหน้า
ทำไม่เป็นนะเสียดาย
พ่อทำเป็น
มันก็จะนัวน้ำกะทิหน่อยๆแล้วกับไอ้นี่ หน่อไม้ อ๋อ
รถกะทิไก่ไปไกลมาประมาณนี้แหละทุกคน กินอยู่นี่
แล้วใส่กะปินิดนึง
อืม
แกงนอมา ใส่กะปิหน่อยนึง
ใส่กะปิใส่กุ้งแห้ง
แซ่บเลยเอ้ย
โคตรแซ่บเลย
กินหลายคนแห้งแซ่บ
ใครทำอ่ะ
อู
อืม
สายแกงนอต้องอูอย่างเดียว
อืม
อืมเนาะ
คือสิยุ่งๆเวิงเยิงเนาะ
แซ่บว่าอย่างบุ
แซ่บ
รู้เรื่องเลย
ไอ้คำมาละบอกจะมัน
เออ
<laughs> ได้ยินแต่จะมัน
ปากก็หวานเลยจ้าจ้วง คือหิวแบบว่า
เติมไหมเรามีจานกลางไหม
คือไม่ได้กินข้าวเนี่ย
อันนี้ใช่ไหมของเราโอเค
ย้อนอย่างบ่
ขวดเยอะเนี่ยนะ ขวด20เลยเหรอ อ้าวบอกเอา2 ขวด
หนูเดินดีๆเคสหนูเดินดีๆลูก
ไม่พอ
เอาแบงก์ก็ไม่ได้กินกันอ่ะ
ระวังรถอย่าเพิ่งไป
กินขวดเดียวกัน
เอาไปอิ่มจะบอก
ก็จะฟังอ่านตามหัวว่ะ
สั่งแล้วเราว่าอานามะละกอยังไม่ได้
ไม่ได้มียังไม่ปลูกเลย
สอยวะ
บริษัท
ไม่ได้คูด
ยังไม่ปลูกเลย
สองทุ่มมาเขาก็อิ่มพอดี ก็นอนอยู่โต๊ะก็สั่นแล้วหิวข้าว
เป็นน้ำกินแต่นั่นจะบอกเส้นนะ น้องยังหิว น้องหิวตั้งแต่3 โมงพี่นะส่วนอูไปหาไอ้กินกับบออยู่
บ่
เซ่อยู่
เฮาบ่อยากกินแบบตัดหั้นนะคันถ้ากินตัดแล้วมันบ่หิวข้าว แต่งกินก็บ่แซ่บ
คักๆเลยมื้อนี้
ถ้ากินตำบักหุ่งเลยเนาะ
ได้เรื่องอยู่เนาะ
ที่พากินผัดหมี่โอโต้ยเยาวราช
เยาวราชว่ะ
อืม
แรงจังหน่อยเขาจะไปต่อ
อืม
ไว้เนี่ยแต่งชุดเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมไป
ก็ดีย่างท้องลง
โอ้อันนี้มันเกี่ยมห้อมแล้ววะ
เดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะ
บ่แต่งหยัง
น้องมันสุดเดียวเกี่ยวนึง
จะว่าอย่างเขาไม่เข้าใจ
เยอะครับ
ไปไหน ไปตลาด
ยุ่งเหยิงได้นึง
เจ้าก็แย่ไปอ่ะ
ไม่แต่งก่อน
เดี๋ยวเขาเล่าเขาไม่เวลาเล่า
คักๆเลยมึง มาละต่ำ
อุ๊ยใครโทรหาใครโทรหาอุ๊ย
ปูปลา
มึง
อันนี้เขาโทรสั่งเหรอซิมดู
เนี่ย เตรียมตำปูปลาร้า
ครับสวัสดีครับ
นี่
ครับคุณครูว่า
นี่ ต้องกินแบบนี้แบบลาวๆ ไอ้ตาดำจัดไป
เรากินอันนี้ซะบ่
อืม
เอาคือบ่กินอันนี้
อ้าว
แซ่บอยู่
เป็นยังไง
แล้วบอก
แซ่บ
ฮะ มันออกกับตัวสั่งกินแซ่บ
ลองซิมลองซิม แซ่บบ่ สุดยอดเลยแต่ว่าเผ็ด
เราไม่เคยตำแซ่บจักเทื่อ
ทุกคนที่สอนการกินตำบักหุ่ง
คนนะสอน
ข้าวปุ้นพันอันนี้ใบผักอีเลิศเด้อ ตำบักหุ่ง เผ็ดเลย
เบาแหงได้ไหม
ตำบักหุ่ง
เบามีพลังได้ไหม
นี่ซีนปลา แล้วเนี่ย อืม
หากว่าเข้าปากนั่นอื้อละ มันยำซ้ำ
อืมหาขอ
กินน้ำ กินฮอตอีแม่ขึ้นมาเลยแซ่บ
แต่อย่างคิดฮอดแม่คือแซ่บ
มันมากเลย
คิดถึงแม่ที่เลี้ยงมา
อืม
เผ็ด
เผ็ดฮอต
ของมอนกับเผ็ดใส่กัน สุดยอดเลยแหละ
แล้วแต่ผมได้กินโดนหรอแกงนอนเนี่ย ไม่ค่อยได้กินหรอวะ
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดบ่เป็นกินเฮ็ดเป็นอยู่เฮ็ดบ่เป็นกิน บ่แซ่บแต่ว่าก็บ่เป็นกิน
ให้ยังเป็นกินดีสุดอ่ะ
ของหวาน
น้ำตาล
ขายน้ำ
ของหวานเฮ็ดได้
แต่ว่าแกงนอมันเป็นออกหวานๆนี่ดีเนาะมันหวานอย่างวะหวานข้าวต้มนอปะ
ค่อยว่ามันหวานปลาแดก
อ๋อซื้อน้องข้าวต้มมาดิ
แม่น
อืมหวานข้าวต้ม
แม่นบอก
มากินน้ำกันนะไอ้คำโอ้ยไปคุณเหรอ
อืม
ให้คอยได้ไหมเอ้า ให้ได้มูจับแล้วก็ตัวเองอะอื้ออยู่
อ๋อคือจะบ่ยาก
กินสิกับอันนี้ติบอก อันนี้ก็ได้ติบอก เพราะว่าผักอันน่ะอันนั้นบ่คือบ่ได้ ตำหุ่งสินะมา
อืม
นอกข้าวต้มใส่น้ำยานางหั่นมันบ่แต่ใส่น้ำตาลหน่อยนึง
เดี๋ยวนางซื้อต่างหากเหรอ
ป่ามัน ไม่หรือมันเก่าคือเป็นอันนี้วะ
อืมไม่
ไม่
ไม่เหรอ
มันหวานๆอยู่
อืม
หลายคน
เป็นไงแซ่บไหม
อืม
แซ่บใช่ไหม
ยัง
<laughs>
แต่ว่า
นัวเปล่า
ขอลืมบทก่อน
สิริมรสอย่างกระดักกระดอ
แซ่บไหมวะ
แม่นบอก
แซ่บ แซ่บตอนปลากินตอนปลายังไงก็แซ่บแล้ว
อร่อยกว่าปลาลาวไหม
แกงนอก
ไม่ปลาลาวอร่อยกว่า
เปล่า
ปลาไทยหรือปลาลาว
มานะ
ปลาลาวอร่อยกว่า
เพราะว่า
เพราะว่ามันอร่อย
ไอ้นั่นธรรมชาติใช่ไหมต้องพูดอย่างนั้น
ใช่อันนี้มันเลี้ยง
ไอ้คำว่าเพราะมันอร่อยมันไม่สามารถ
เพราะว่าเราคนลาว
เนาะ
บ่แม่น ปลาที่เรากินอยู่บ้านมันเป็น
ปลาธรรมชาติกับนี้
ปลาธรรมชาติมันจะสดกว่า
ธรรมชาติ
มันมัน
แม่น
ไอ้นี่มันปลาอาหารมันก็เลยมีแต่เนื้อ
มันมา แม่นมันจะต่างกันนิดนึง
อืม
แต่ก็กินได้แซ่บ
หลานอยู่ไหนเขาเจ้ากับรสชาตินี่บ่อยู่กรุงเทพไปมันหรือว่าจังได๋แกงนอกเขาจะเฮ็ดจังได๋ ประมาณเดียวกันเนาะ
ไม่ทราบว่าแล้วแต่ฝีมือคนเลย
คนไทยเฮ็ดก็บ่ไปกิน
ทำกินได้ก็ไม่อร่อย บางคนทำไม่อร่อย
อืม
คือมันแล้วแต่อัน
รสชาติใครนะ
มันแล้วแต่คนมักนะของอยู่นะ
อืม
บางเรื่องเอาแกงสิ
ซื้อกินก็บ่แซ่บ
บางเรื่องเอาแกงสิคนไทยอาจบ่มักก็มีแต่ว่า มันแล้วแต่รสชาติ
คือตำบักหุ่งบ่ใส่คือกันเบิดแต่อยู่ลาวจะได้กระแซ่บกว่า เพราะปลาแดกเฮามักเองปลาแดกเขาอะปลาแดกเขามักบ่ฮอดปีปลาแดกเฮามักเป็นปี
เนาะ ขนาดแต่เขาไปบ้านเฮาเขาก็ว่าทางนี้แซ่บกว่าเพราะว่าเขากินมาแต่น้อยเขาก็ลึ่งเนาะ
ใช่
เฮาก็กินมาแต่น้อยคือกัน
อืม
มันแล้วแต่พื้นที่
อาหารบ้านใครก็อร่อยกว่าอาหารบ้านอื่น
แมน
แม่น <laughs>
แมน
ประมาณนั้น
แม่น
กินมาแต่น้อยเด้
ต่อให้พี่กินอาหารบ้านพี่นะพี่มากินอาหารใต้ที่กรุงเทพก็ไม่เหมือนบ้านตัวเอง
เออ
ใครทำก็ไม่เหมือนพ่อแม่ตัวเองทำ มันอร่อยกว่าอยู่แล้ว
กินฮอดแม่ละไป
อืม ทำเนื้อ
อ้วกกินแกงนอดกินฮอดแม่เมื่อกี้
แม่ชวนไปเที่ยวเกาะอยู่เนี่ยโอ้
เนาะ
อืม
โอเค
แล้วเกาะที่บ้านพี่มันเป็นเกาะหมู่บ้านอิสลามนะมันก็จะมีวัฒนธรรมของเขาอะแล้ว
อู้มีแต่จุเฮาได้เกาะนะอู้
อืม
นะ
มีปลาพะยูน
อืม
ด้วย
ยามเมื่อคืนนะเพิ่นก็เฮ็ดอันในเฮ็ดอันนี้ซุ่มกันป่านะคันแม่นฝนตกเราไปจับอยู่ข้างบ่ทนอนเลย
ข้างบนนอน
นอนตรงเต็นท์นอนตรงทะเลอ่ะ
อัน อันเพื่ออันนั้นอันนี้เป็นทะเลเนี่ย และนี่บ่อนนอนเนี่ยอันนี้เป็นอัน รีสอร์ทเพิ่น
เป็นหลังเป็นหลังเป็นหลัง
เป็นรีสอร์ทเพิ่นกันเฮาบ่อยากนอนรีสอร์ทบ่เฮาเกรงใจเพิ่นบ่คิดเงินเฮาเฮาก็เอาเต็นท์มานอนเนี่ยป่าอยู่ข้างเนี่ยเป็นคลองอยู่เลย
คือพอ
อืม
แม่นสบอมไปอยู่นี่สิ
ตอนเย็นนะ พอตอนเย็นนะน้ำมันลดใช่ไหมครับ
อืม
น้ำมันลดปุ๊บเขาก็เดิน
เก็บ
เก็บ
หอย
หอยเก็บอะไรอย่างเงี้ยที่มันขายได้เก็บปลิงทะเลเก็บ
อยู่สาวน้ำเพิ่น
อุ้ยปิ้งโต
โอ้
แต่ถ้าค่อย
คือน่าสนใจแท้
เอามาอัน
น่าไป น่าไปน่าไป
เดือน 12 ก็สิไป
<laughs> ไหนสอง
ไปไปไปได้ไปได้
อ่ะของเขา
แต่ว่าอยากไปตาไปอยู่ก็เว้าวันนั้นนี่ เว้ามาแล้วใจขึ้นกว่าทางนี้
นะ
<laughs>
แต่เฮาไปเก็บนะเฮาเฮ็ดกินบ่เป็นหรอกเฮาก็ไปเก็บซอยชาวบ้านอ่ะชาวบ้านเขาลงไปก็เต็มเลย
ไปไป คือเราไม่ใช่ชาวบ้านเนาะถ้าชาวบ้านเขาจะกินเป็นทุกอย่างเนาะอะไรอะไรเป็นนั้นนู่นนี่
บางเทื่อมันก็เก็บไปขายเทื่อก็เก็บไปกิน
มันก็ สิได้ทุกยามอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่แม่นหมดแล้ววะ
มันก็ยามนึงอันนึงมายามนึงอันนึงมาแหละ
อยากกินหอยแครงอยากไปเก็บหอยแครง
หอยแครงมันต้องเป็นคล้ายๆนาติบ่
ไม่ไม่ไม่หอยแครง
เป็นโคน
อืม
มันจะอยู่ใน ประมาณแบบ เขาเรียกอะไรอะ มันจะมีหลักเขาเลี้ยงไว้อะบางที
หนัก
เขาเลี้ยงธรรมชาติอะเลี้ยงเอาท่อนไม้อะแล้วก็
จ๋า
เหมือนกับผูกพวกปะการังอะไรไว้มันก็มาเกาะ
อ๋อเดี๋ยวดำมัดผมให้แล้วกินข้าวอิ่มเดี๋ยวไปส่งนะ
คล้ายๆหอยนางรมนะ
อืมแต่ว่าน้องเห็นเขาเจ้าไปเก็บเขาเจ้าแบบเก็บแบบอยู่โคนแบบคล้ายๆ
อยู่ป่าไซเลนว่ะ
อ่าอย่างนั้นก็มีแต่มันมีน้อยไงถ้าอย่างนั้นมันไม่พอขายไงถูกไหมทุกบางทีเขาก็เลี้ยงเพาะขายแต่เพาะธรรมชาติ
อืม
ไม่ได้แบบเพาะนั่น
บ่ได้เลี้ยงบ่ได้หยังเนาะ
อืม
แบบว่าเอามาปล่อยในสถานที่ที่เราเลี้ยง
ใช่ใช่ใช่
ไปกินข้าวอิ่มเดี๋ยวไปส่ง โอเคไหม
อาบน้ำแล้วเหรอเก่งจัง
กินข้าวเค้ก คือโบซาหัวเนี่ย
ก็ไปไกลเด้อหัวนะ
หึ
เป็นลมแล้ว
มีฉายานะเขามีฉายา
สยาแล้ว
เน่า
หัวเน่า
<laughs> หนูเน่า
อืม
กินข้าว เดี๋ยวก่อน เอาเจ้ามาด้วย
เรียบร้อย เกี่ยงเตอะ ยังแต่ปลา
อร่อยฮะ
เป็นยังไง
อร่อย
แซ่บ
แซ่บ
เผ็ดมาก เผ็ดส้มตำ
แซ่บแล้วก็จบ
อิ่มกิน
<laughs>
สมกับที่อยากกิน
เอาเนาะมื้อนี้เราก็มานั่งกิน แกงนออยู่กรุงเทพหรือว่าบ้านพี่น้องของอูวันนี้ว่าเรานอนนี่แหละทุกคน
คุณ
เป็นยัง
ฝนที่ตก
ว่าสิไปเยาวราชต่อกัน
ไม่ได้ไป
เบิ่งทรงก็สิบ่ได้ไปละฝนเริ่มมาละ ตอนนี้ก็มีแต่ซีอันนี้แล้วก็เมียนแล้วก็ นอนอยู่เฮือนต่อไปนะทุกคนเพราะว่าคือสิบ่ได้ไปละฝนตกมานะนี่
เนี่ย
อิ่ม เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เท่านี้แหละมีแต่ว่าฝากทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปเด้อ
เป็นอย่าง
<coughs> มันอิ่มมันจะอื้นออกคืน <laughs> สำหรับคลิปนี้สิขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ
เออ